ก็พาเด็กๆ มาเก็บพริกเนอะ เอาปาล์มสวัสดีค่ะก่อนลูก ดีค่ะ มีวัวตาลำไพ บิ๊ก บิ๊ก จะเอ ค่ะ มีวัวตาลำไพ โอ้ย ลงกี่รอบแล้วเนี่ยยังจำไม่ได้ อยู่รถสไลเดอร์อยู่นี่ ฝนตกดินมาลื่นนะนี่ เห็นไหม อ้าว
สวัสดีค่ะ
เก็บได้แล้วพักหนึ่งนะคะ ที่ขึ้นมาพัก
โอ้โห
เดี๋ยวเทใส่ในนี้แล้วเอามาเลือกอีกเทื่อหนึ่งนะคะ แมลง เดี๋ยวเอาเด็กปามเด็กปายลงไปลุยอีกก่อน เดี๋ยวให้เขาสิอยู่ทางเตียนเตียนนี่ หนูสิไปอยู่หม่องโลกนะ
เอามาชนไป
น้ำกินเด้อ เททิ้งเนอะ
แปรงไหม เอามาไปเลย
เอามาทาปะ ลงเก็บพริก ลงไปแล้ว หัดแต่น้อยก็สิได้เป็น ใส่กับใบปาล์มเด้อปะ
ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะปะ เก็บพริกกัน วันนี้ฝนตกนะคะ เพิ่นขึ้นไปไหว้ ไปไหว้ไม้เท้าหลวงปู่ลินนะ มื้อนี้แต่หนูบ่ได้ไป หนูเลยมาเก็บหมากพริก เพราะว่าหลายมื้อแล้วนะคะ มันกระแดงแล้วนี่
โอเค
นู่นทางนู้นนะลูก ไปทางนู้นปะ เดินไป อันนี้เก็บบ่อย มาพี่ มานำไปปะพี่ นี่ ดกดกนะคะ นี่สิเป็นพริกกะเหรี่ยงนะนี่ หมากมันใหญ่ๆ นะคะ นี่เห็นหมากมันไหม นี่ค่ะ นี่ อันนี้เก็บได้แล้วนะคะ นี่มันเขาเอิ้นหมากเหิมมันนะคะ นี่ อันนี้หมากแดง ดกแฮงค่ะ ของพระอาจารย์นะ ของหนูก็ปลูกอยู่กำลัง ของหนูปลูกทีหลังของพระอาจารย์ค่ะ ปะ นู่นไปกับน้องปาล์ม น้องปาล์มอยู่นู่น ปะ ไปสอนพี่ปาล์มเก็บดีกว่า โอ้ย สิมาโพดมาโพดแท้ละ <laughs> เก็บดีๆ ลูก เด็ด จับ จับ จับอันนั้นมันแล้วค่อยเก็บ
ค่อยมือเอา
เอาสองมือเลย สองมือจับแบบนี้ แบบนี้ น้อยนี่ นี่แหละดีดลงตามควันมันนี่ มันยังหงายนี่ นี่ นี่ นะ นี่เห็นบ่นี่ มันควันแล้วก็ดีดลงในนี้ นี่ ถ้านั้นก็เอาตามรอยมันนี่ นี่ เบิ่งป้าเมฆอีกเถอะเบิ่ง สิเลยละ นี่ เฮาก็ดีดมาในนี้ นี่มันยังหงาย จับแบบนี้ อย่าไปดึงแบบนั้น มันก็หักเบิด มันก็หานา มันก็มีเกิดอีก ดีดตามควันนี่นี่ด้วยนี่ เออ เอคือไอ้ป่ายนะ เออ เบิ่ง เออ นั่นนั่นแหละ เก็บเลย
ไม่ค่อยอินนั่นนี่ตอนนี้
เออ เออ ได้การนะ มาค่ะ มาเก็บนำกันเนอะ เที่ยงก็ได้เมือดอกมานี่ จากแดดฮ้อนแฮง เอาฝนอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ก็ได้ คือคาดว่าสิตกตอนบ่ายนะ แต่ก็บ่ได้เบิ่งพยากรณ์อากาศเนาะ แดดมันฮ้อนแฮง สุกแดงงามมากเลยนะคะนี่
กลับบ้านไปจะไปอาบน้ำ
ไปบ่อนั่น
อาบที่ไหน
บ่อล้างแหละ
ยังแต่เบิ่งก่อนฝนมันตกเสือมันละลายอยู่บ่เนาะถ้าฝนมันตกเสือหลายอยู่หน่อยหนึ่งก็ลงไปดินเลย
เอ้า ไปปล่อยน้ำออกนี่บอก
อืม
ก็แสดงว่าต้องเปิดอันนั้นไว้อยู่แล้ววะ
เออ
แสดงว่าน้ำก็เหรอ
ไม่เอาผักขมกระหลายนะคะนี่ สองมือเก็บเลยเด้อ มันเน่าค่ะ มันเน่า มันโดนฝนแห้งเน่านะ ดีนะมันบ่ตกเบิดมือมันนี่มันยังแดดให้แน่ถ้างั้นบ่ทัน เก็บผู้เดียวก็เลยเอาเด็กน้อยมาเป็นหมู เด็กปามเด็กป่ายนะ ค่ะ ก็หลาย ลกหญ้าน้ำพร้อม ดกดกนะดกแห้งค่ะแม่ คันแม่นันเดี๋ยวฝนตกมานี่กระน้ำกระสีท่วมนะ เอาใส่กับพี่ปาล์มนี่ลูกใส่กับพี่ปาล์มเลย มาใส่เมฆกันนะมา โอ้โหสวยมากเลยดูน้องปายเก็บ เด็ดเอาลูกเด็ดเอา เดี๋ยวได้ขึ้น เดี๋ยวให้น้องปายคุมกล้องเนอะจาก8 นาที สุกแหง ถ่ายให้เห็นปลาเมกเด้อ นี่ทำพริกด้วยนี่ถอยไป โอ้ยล้มสนุกกู เน่าตัวเน่าก็มี มันนี่แดดฮ้อนแห้งแห้ง เห็นบ่เห็นมักพริกไหม
เห็น
สวย เม็ดเนื้อใหญ่เด้อเบิ่งเม็ดมันเม็ดเบิ่มเลยค่ะนี่ ให้น้องปายเป็นตากล้อง เดอะด่าเอาหมดเลย แมลงกระสิไปขาย เน่า ลูกเน่าห้าสิบเอานะเอาพี่ลูก เห็นไหม จะขึ้นมาใกล้แท้ละ บ่แม่นมันเต็มจอแล้ว บ่เห็นป้าเมฆไหม
เห็น
เต็มจอเลยนะ บ่แม่นว่าเห็นหัว เห็นแต่หน้า บ่เห็นข้างนะ
เห็นบด
เบิ่งวิวดูนู้นน่ะ ทางภูผาแอก เห็นไหม สวยไหม
สวยไหม
ภูผาแอก วันนี้เขาขึ้นไปส่งไม้เท้าหลวงปู่นะคะ แต่หนูไม่ได้ขึ้น หาคนมาเก็บนำบ่ได้เลย เอาเด็กน้อยมานำ เด็กปามเด็กปาย ดกดกหมากพริกฮะ บอกให้เอาหมวกมาดีนะ ใส่ขายาว มันคัน ถ้าบ่ใส่ขายาวนะ ใส่ไว้นี่ เอา เก็บเร็ว เงียบจัง ฝั่งเดียวยังไม่ครึ่งเลยนะ เดี๋ยวได้กลับบ้านลูก ร้อนแล้ว ร้อนแรงเลย ไม่ต้องเก็บหนูนะ ไม่ต้องเก็บ ถ้าเก็บก็ตั้งกล้องไว้มา เดี๋ยวป้าเมฆตั้งไว้ มา ไปเก็บกับพี่ปาล์มไปนู่นนะ นู่นพี่ปาล์มอยู่ฝั่งโน้น พากันเก็บเลย เดี๋ยวป้าเมฆถ่ายให้ จะไปตรงไหนนี่ลูก มาเก็บตรงนี้นี่ นี่เอาต้นนี้ ไปมาเก็บกับพี่เนี่ยมาลูก ร้อนมากเลย นู่นต้นนู่นแห้งดก ดกแฮงเลยค่ะแม่ เดี๋ยวให้ส่งพี่น้องเขาเก็บฝั่งโน้น เดี๋ยวหนูสิเก็บหม่องนี้เด้อ เดี๋ยวฝนมานี่กา มันก็สิอันนี้เบิดนะ น้ำท่วมนะคะ ตรงนี้มันสิเป็นน้ำท่วม มันสิเป็นที่ต่ำแฮงเลย ย้อนแสงไหม เอา ฟังเสียงวัวเสียงควาย <laughs> มันฮ้อนค่ะ บ่กล้าไอ้นี่กล้องโดน มื้อนี้แดดแฮงประมาณ 40 องศานี่แหละ เบิ่งอากาศแล้วฮ้อนแฮง จัดจ้าเลย ดกแฮงเนาะ โอ้ เดี๋ยวให้มาเก็บต้นสดๆ โอ้ย นี่คุณแม่เอ้ยนี่ สุดยอดเลย แดดก็แฮง พริกก็สุกตายเลยมื้อนี้ แมลงฝน คือคาดว่าฝนสิลงนี่นะ ตอนแลงเฮานี่ หน่อไม้รอกันเด้อแม่เด้อ มื้อนี้เอาพริกซะก่อน มื้อนี้พริกกับบ่ครึ่งสวนดอก หนูก็เลย โอ้ ค่ะแบบคนเดียวเนาะ ค่ะ คือว่าหั่นแหละ ค่ะแบบว่าตะมอกหาหน่อไม้ หนูก็สิให้หาหน่อไม้แต่เรา ตัวนี้นะนี่ สวยแฮง ปีก่อน <coughs> ปีก่อนนะหนูเฮ็ดนำพระอาจารย์นะ ได้มาผูกเชือกนะคะ กันมันล่มเนาะ ผูกเชือกเลี้ยงบ่ให้ต้นมันล่มนะ งามงาม ลอดเก็บไปใต้ต้นมันนะ สวย เก็บมาลูก อย่าใส่พวกเสื้อสิ แล้วมาเก็บกับเอ้ยนะ มันจะเผ็ด มันจะร้อนนะ ถ้าเกิดมันบวม มันบวมน้ำนะ เดี๋ยวมันก็ตาย ปีกายนี่ปีก่อนนะ หนูมาเบิ่ง โอ้ย เสียดาย ปลูกได้แล้วนะ พอสิได้กินแล้วน้ำมาท่วมนะ มันเป็นที่ต่ำไง นี่ขนาดฝนตกแค่นี้น้ำกะอ่างเลยนะ เดือน 7 เดือน 8 นี่ ถ้าเบิ่งฝนมานี่ แต่น้ำห้วยบางสายเพิ่งมาเมื่อคืนนี้ โอ้ หลาย ยายบอก ยายไปยกยอไง ที่พวกหนูกลับบ้านเมื่อวานนี้นะ จากมาเอามันผักแล้วนะ ฝนก็ตกบ่าย 2 นะ ฝนตกแล้วยายก็เลยลงมายกยออยู่ในห้วยบางซ้าย ห้วยประสานนะ ตรงที่หาขุดหน่อไม้นั่นแหละ น้ำมันก็มา โอ้ย ป๋าลงมายายบอกได้หลายหลายปลาขาวนะ แต่ว่าของกินบ้านเฮายามนี่นะคะ ผักกูดผักอีหยังก็เริ่มออกได้พี่น้อง ผักกูดออกเลยเด้อ แต่ก็โดนน้ำรวดไปแล้วล่ะ ฝนตกมาวานน้ำรวดเลย เดี๋ยวมันก็ยังสิล้างอีก เดี๋ยวน้ำล้างแล้วมันก็สิงามได้ บัดนี้มันก็สิออกหน่อ หน่อหนึ่งนะออกสองยอดสามยอดเลยนะ ผักกูดนะ ไปเห็นเขาขายอยู่เมืองจันทน์เนาะ ป๊าด งามแท้เด้อ เคยไปเที่ยวเมืองจันทน์เทื่อนึง แม่นบ่ จันทบุรี เออ ไปบ้านน้องสะใภ้ญาติๆ กันนะ เพิ่นไปได้เมียอยู่พุ้น เพิ่นพาไปกินทุเรียนนะแม่ๆ โอ้ย ไปขึ้นเอาในสวนเลย ทั้งลองกองทั้งหมากเงาะ ม่วนกระโดะ แบบความเฮาบ่เคยเห็นหมากเงาะเนาะ บ้านเฮาบ่มีไง ไปเห็นป๊าด ดกแท้ หนูแหละเป็นคนขึ้น ขึ้นเอา บ่ได้ห่วงกินนะ ห่วงขึ้น สะอ่อน สะอ่อนมันดก สะอ่อนมันงาม ฮ้อนเอาแฮงแท้ <coughs> เขาปลูกเลาะห้วยแบบนี้แหละ ต้นอัน ทุเรียนหมากเงาะหั้นนะ โอ้ย หนูจังได๋สิปลูกได้ หนูก็อยากปลูกบุ้งบนหนูอยู่ แต่หนูบ่มีเวลาไปดูแลไง บ่มีเวลาว่าซั่น ปานนักธุรกิจเนาะ บ่มีเวลาเลยขี้คร้าน <laughs> ไปหั่นไปนี่อยู่เนาะ ว่าสิหัดแบกเครื่องตัดหญ้าอยู่ได้ สิได้ง่าย แต่หนูบ่กล้าสตาร์ทเครื่องอะ บ่กล้าติดเครื่อง
แม่
ไปอย่าดื้อเด้อลูกเด้อ งามผักพริกอาจารย์ฮากนะ
แม่มันโง่มันลงมาเลย
เบิ้ง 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 เดี๋ยวเด้อ เฮือนไปไม่น้อยนะ เบิ้ง เบิ้ง เฮือนไปเด้อ พูดถึงคนเฮาเนาะ ถ้าใจบ่อยากเฮ็ดน่ะ บังคับเขา เขาก็บ่เฮ็ดได้แม่เอ้ย เออ เหมือนเฮาข่มคอ ข่มงัวให้กินหญ้าแบบนี้นะ มันบ่อยากกิน เฮากดหัวมันลงมันก็ขึ้น กดหัวมันลงมันก็ขึ้น ความมันบ่อยากเนาะ เออ นี่ สวยๆ แดงขึ้น อ้าว แดดฮ้อนแท้เด้อ แดดฮ้อนแท้เด้อ เดี๋ยวหาเครือนี่ก่อน เครือเหงามันอยู่สูง แม่แบมคือสิเดียวหาหนูไอ้ถอนคือบ่มาเนาะติ แบมเอ้ย บ่ได้ไปเด้อ คิดฮอดพิษอาจารย์มาเห็นเมื่อวานนี้มันสุก มันก็บ่มีผู้ใดมาเก็บนำไง เดี๋ยวมันฝนมาอีกมันก็สิร่วงนี่ มันสิเปื่อยนะ ค่ะ นี่งามมากเลย อุ้ยเน่า โอ้ย โซบโซหมากนาวนี่ค่ะ เป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะ อันนี้ป่านที่สองนะ ชุดที่สองที่เก็บนี่ บางเม็ดกับชุดแรกมันก็เม็ดใหญ่นะบ้านเฮาเนาะ ฮะ เป็นอะไรเหนื่อยแล้วเหรอ
เออ
เหนื่อยก็ไปพักไปลูกไป เดี๋ยวค่อยลงมาใหม่ ไปขึ้นไปก่อน ค่ะ นี่แป๊บเดียวได้หลายแล้วเนอะนี่ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ เอามาใส่ นี่คนงาน เอาเก็บเอาลูก ไปพักแล้ว ให้เด็กไปพัก เก็บเอามา ไป เดี๋ยวเอากล้องไปด้วยค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เนอะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอากล้องขึ้นไปด้วยลูก <laughs> ใช้งานใช้